ต่อมาก็คือชีพจรหรือ pulse rate จับชีพจรเราจับได้หลายที่นะฮะ แล้วก็ อุณหภูมิ นะครับ อัตราการหายใจ แต่ในการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังนะครับและผู้ป่วยระยะสุดท้ายเราจะดูเพิ่มอีกสอง depression คือความซึมเศร้า และ pain คือความเจ็บปวด คนไข้มีไหม ถ้ามีความซึมเศร้ามีความเจ็บปวดเนี่ย ต้องตระหนักเลยว่าไม่ดีแล้วล่ะ นะครับ ปัจจุบันสมัยเมื่อ สามสิบปีที่แล้วเขาไม่มีวิธีการประเมินความเจ็บปวดนะฮะเดี๋ยวนี้ถ้าไปในโรงพยาบาลคุณหมอพยาบาลก็จะมีพยาบาลก็จะดูก็ถามว่า ตอนนี้ปวดถึงไหนแล้วคะ ศูนย์ถึงสิบ เคยเคยเคยมีใครเคยถามอย่างนี้ไหม นะฮะ บางคนบอกสิบสอง นะครับ ถ้าสิบเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้ว นะครับวิธีการประเมิน ส่วน depression ประเมินไงครับ ความซึมเศร้าประเมินไง เขาซึมเขาพูดไหมไม่พูด ไม่พูดเขานั่งเงียบเฉย ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใครพูดด้วยก็ ไม่โต้ตอบ นะครับตาเหม่อลอย มีอะไรผิดปกติแล้ว บางคนคิดถึงความตายคิดถึงการฆ่าตัวตายคิดถึงอะไร คนกลัวตายนะครับปกติจะกลัวตายแต่พอถึงความซึมเศร้ามากๆแล้วเนี่ย ความตายกลายเป็นทางออก เป็นทางเลือกซึ่งมีเหตุผลมากขึ้นทุกทีทุกที ในในสถานฮอสพิสในตะวันตกเนี่ย ถ้าไปดูงานคำถามหนึ่งที่ทำให้เขาตกใจและอึดอัดมากคือว่า ฮอสพิสของคุณเนี่ยมีอัตรา suicide rate อัตราการฆ่าตัวตายเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าประสบความสำเร็จหรือไม่กลัวมากเลย ที่คนไข้ฆ่าตัวตายเพราะก็ต้องการดูแล้ว คนไข้ต้องไม่ฆ่าตัวตาย ครับ ในผมจะพูดเจาะลึก ในประเด็นหนึ่งวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ ในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นศาสนาที่ เป็นศาสนาเชิงซ้อนนะ พวกเราอยู่ที่เนี่ยเป็นนับถือพุทธเกือบหมด แต่ว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆมันมีระบบความคิดในศาสนาเนี่ยซ้อนกันอยู่ นะครับสี่ระบบด้วยกัน ระบบที่หนึ่งคือระบบไตรลักษณ์นิยม ไตรลักษณ์คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เป็นพวกไตรลักษณ์นิยม พวกที่สองคือกรรมนิยมเอากรรมเป็นใหญ่ เป็นศาสนาของกรรม ศาสนาที่สามคือมงคลนิยม ศาสนามงคล อันที่สี่คือความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจ ของคุณพระศรีรัตนตรัย นี่เป็นสี่ระบบ เหมือนสี่ศาสนาซ้อนกันในศาสนาเดียว แล้วชาวพุทธไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าตัวเองเนี่ย เราไปอยู่ระบบไหน ระบบแต่ระบบเนี่ยมีความคิดแตกต่างกัน ไตรลักษณ์ นะครับ คือสามัญลักษณะสามประการคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังก็คือ ความทุกข์ อนัตตาคือความไม่มีตัวตน มาจากอนัตตลักขณสูตรนะครับ ซึ่ง พระพุทธเจ้าเทศโปรดปัญจวัคคีย์ นะฮะ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นสิ่งใดที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ควรยึดว่าเป็น ตัวเป็นตน เป้าหมายการพิจารณาอยู่อันเดียวคือปล่อยวาง แนวคิดคือปล่อยวางทุกอย่าง นี่เป็นศาสนาเรียนระบบความคิดระบบหนึ่ง ไตรลักษณ์นิยมเนี่ยจะมองชีวิตคือความทุกข์ Life is suffering เลย เมื่อชีวิตคือความทุกข์ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเสื่อมความเป็นธรรมมีไหมฮะในโลก ไม่มีทุกอย่างเสื่อมหมด หลักการปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา เป้าหมายสูงสุดก็คือการตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ ชาตินี้นะ ไม่ต้องชาติหน้า บรรลุธรรมชาตินี้ให้ได้เป็นอรหันต์ให้ได้ ไม่กลับมาเกิดอีก ทุกอย่างมองอะไรก็ ไม่เที่ยงหมด ปลง ทุกอย่างกำลังมุ่งไปสู่ความเสื่อมสลายของตัวมันเอง เพราะงั้น สิ่งที่ต้องทำคือปล่อยวางครับปล่อยวางในทุกสิ่งทุกอย่าง มองตนเองเป็นหลักไม่ต้องมองคนอื่น มองเห็นสังคมไหมไม่เห็น พวกไตรลักษณ์นิยมเวลาเดินเข้าป่ามองเห็นแต่ต้นไม้ไม่เห็นป่า เข้าไปในเดินไปในเมืองเห็นบ้านแต่ไม่เห็นเมือง พอมอง จุดเดียว มองมุ่งสู่ความไม่เที่ยง ทุกอย่างกำลังมุ่งไปสู่การย่อยสลายของตัวเอง กรรมนิยมอ่ะ กรรมนิยมมองโลกผ่านกฎแห่งกรรมใครทำดีได้ดีใครทำชั่ว ก็ได้ชั่วนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะงั้น โลกยุติธรรมไหมฮะ ยุติธรรมนะ เมื่อกี้นี้ ไตรลักษณ์นิยมโลกไม่ยุติธรรมแต่คนเชื่อกฎแห่งกรรมนี่โลกยุติธรรมนะครับพวกนี้มองโลกในแง่ดีนะครับ สุขมาจากบุญทุกข์มาจากบาป เพราะงั้นเป้าหมายชีวิตคือ โกยบุญ หนีบาป หลักในการปฏิบัติคือทานศีลภาวนาเมื่อกี้ศีลสมาธิ ปัญญาอันนี้ทานศีลภาวนาคนละหลักกัน จุดสนใจ ใฝ่หาเนื้อนาบุญ หาพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญทำบุญให้เยอะ นะครับเพื่อชาติหน้าจะได้สบายพวกนี้ ตายแล้วคิดว่าตัวเองจะไปนิพพานไหม ไม่ จะไปเกิดอีกไปเกิดสวรรค์อยู่วิมานโตๆนะครับ บางคนก็ได้เป็นภูมิเทวาเฝ้าอยู่แถว ซิลิกิ ซิลิคอนแวลลีย์นะครับไปไหนไม่ได้ เพราะว่ายังทำบุญไม่ถูกเนื้อนาบุญนะฮะ สิ่งที่ควรทำคือทำบุญกับเนื้อนาบุญเพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ ไม่คิดจะไปนิพพานแต่หวังนิพพานในอันสุดท้ายแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ ขอไปสวรรค์ก่อนตายไปขอสวรรค์ก่อน มองตัวเอง ลูกหลานจะไม่ไม่มีกินไม่เป็นไรขอให้ แม่ได้ทำบุญให้ ชื่นใจ เอาที่ดินยกถวายวัดให้หมดเลย กลายเป็นที่ดินเอาพาย นะครับ นี่ก็คือ กรรมนิยมเชื่อบุญ มองตัวเองเป็นหลัก ไม่ต้องมองสังคม ไม่ต้องมองญาติ ตัวใครตัวมัน มงคลนิยมเป็นแบบที่สาม มองชีวิตชีวิตคือโอกาสที่ลูกมนุษย์เลือกได้ คุณเลือกได้ ความยุติธรรมล่ะ ความยุติธรรมขึ้นเหนือกลไกของสังคม และก็อำนาจในสังคมนั้นว่าอยู่ในมือของใคร ธรรมะในหมวดนี้คือมงคลมงคลชีวิตมงคลสามสิบแปดประการ เป้าหมายคือความเจริญในชีวิต และสังคมคู่กัน ชีวิตและสังคมคู่กันไป นะครับสั่งสมมงคลให้มากมองตัวเองด้วยมองสังคมด้วยมองครอบครัวด้วยมองสิ่งแวดล้อมด้วย มองแบบองค์รวมนี่คือการมองแบบ มงคลนิยม มงคลคืออะไรครับ มงคลคือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของความเจริญ สัญลักษณ์ของความดี ของความเจริญที่กำลังจะมาสู่ผู้เป็นเจ้าของ ในประเทศไทยเราไม่ได้เราไม่ได้สอนเรื่องมงคลน่ะ ว่ามงคลคืออะไร นะครับ ใน ในวัฒนธรรมจีนสีที่มงคลคือสีอะไรฮะ สีแดง วัฒนธรรมไอริชสิ่งที่เป็นมงคลคือสีอะไร สีเขียว นะครับ สีเขียวเป็นสีเป็นมงคลของไอริช มงคลนั้น เป็นสิ่งที่จะนำโชคลาภมาให้มีใครมีวัตถุมงคลห้อยคอไหมครับ มงคลนั้นคือ สัญลักษณ์ที่จะ แสดงว่าสิ่งดีกำลังจะมาถึง สิ่งที่มีความสุขความสำเร็จจะมาถึงผู้เป็นเจ้าของ นะครับ มงคลไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุ มงคลเป็นอากัปกิริยาก็ได้ นะครับเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมก็ได้ นี่เป็นความเชื่อก่อนพุทธศาสนาแต่มานำในพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้ามาบัญญัติเป็น มงคลสามสิบแปด ถ้าไปดูนะครับ มงคลเนี่ยสามสิบแปดจะมีเยอะแยะเลยตั้งแต่ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาบุคคลที่ควรบูชานะครับหรือสิ่งที่ควรบูชา อันนี้เรียนกันมาเยอะ แต่ผมอยากจะ เน้นข้อหนึ่ง ถ้าไปนับ มงคลทั้งหลายเนี่ยจริงๆมันมีแค่สามสิบเจ็ดนั่นแหละ มีแค่สามสิบเจ็ดเองครับในตัวคาถา มงคลสูตรมีสิบสองคาถา คัดมงคลข้อที่สามสิบแปดอยู่คาถาสุดท้าย บุคคลใดเจริญมงคลดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนี้ทั้งหมด บุคคลนั้นย่อมไม่พ่ายแพ้ในทุกสถานในกาลทุกเมื่อย่อมมี ความสวัสดีในทุกที่นี่คือมงคลอันสูงสุดแห่งมงคลทั้งหลายเหล่านั้น นี่คือข้อที่สามสิบแปด ที่เราเรียนมาเนี่ย ถ้าดูไวยากรณ์บาลีแล้วนับกันจริงๆเนี่ยมีแค่สามสิบเจ็ด แต่ว่าในบรรพบุรุษของคนไทยเราแปลมงคลข้อที่สามสิบแปดเนี่ย แปลผิด คำเดียว ความสำคัญก็เลยมองไม่เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมงคลต่างๆจึงมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นมงคลเรียงจากง่ายไปยาก มีการจัดระเบียบ จากภายนอกสู่ภายในไม่แบ่งหญิงแบ่งชายนะครับ มงคลแต่ละคนแต่ละมงคลสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อ ทำมงคลหนึ่งจะทำให้มงคลอื่นนั้นเจริญขึ้นไปด้วย แล้วยิ่งมากยิ่งดี มงคลของพระก็เป็นมงคลของฆราวาสด้วย การปฏิบัติมงคลทั้งหลายจะจะทำให้เกิดการจัดระเบียบสังคมเกิดขึ้นถ้าทุกคน มีปฏิบัติมงคลสูตร นะครับ สังคมจะมีการจัดระเบียบตัวเอง แม้นไม่ต้องมี ใครมาจัดให้แต่ธรรมะจะจัดระเบียบให้เอง ถ้าสรุปนะครับในวัดแต่ละวัดเนี่ย ในทั่วประเทศเนี่ยรู้เรื่องกรรมเรื่องมงคล เรื่องไตรลักษณ์กันทั้งนั้นนะสอนกันทุกวัดอ่ะ แต่มันมีรูปแบบการสอนที่ต่างกัน สอนแบบโมเดลที่หนึ่ง เห็นว่าไตรลักษณ์กับกรรม เป็นสับเซตของมงคล และตีความกฎแห่งกรรม ตีความไตรลักษณ์ ภายในครอบของมงคลสูตร นี่แบบที่หนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นแบบดั้งเดิมในพุทธศาสนายุคแรก ปัจจุบันอันนี้เป็นแบบที่สองนะฮะแบบที่สอง แบบนี้ เอาไตรลักษณ์เป็นใหญ่ ตีความมงคลและกรรมอยู่ในครอบของไตรลักษณ์ สายนี้ก็คือสายท่านพุทธทาส สายพระป่า ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเอาจริงเอาจังจะเข้าถึงพระมรรคผลนิพพาน มองตัวเองเป็นหลัก สายที่สาม กรรมนิยมเอากรรมเป็นหลัก มงคลและไตรลักษณ์เป็นสับเซตของกรรม เพราะฉะนั้นการตีความ จะมองเห็นว่า มงคลกับไตรลักษณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกรรม ทำไมคุณมีพานเข้ามาในชีวิตเพราะว่ากรรมเก่า กฎแห่งกรรมตอบได้ทุกอย่าง นะครับ ตอบคำถามทุกทุกอย่างได้ ก็เอาเรื่องในอดีต มาอธิบายปรากฏการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ให้เชื่อว่าต้องมีเนื้อนาบุญเพราะงั้นชาวพุทธที่เชื่อกฎแห่งกรรม แบบนี้ก็ต้องเข้าวัดทำบุญ เมื่อเจอปัญหาเข้าวัดทำบุญอธิษฐาน แล้วก็ คิดว่าชาติหน้าอย่าให้ให้เจออย่างนี้อีก ส่วนอีกอันคือความเชื่อในเรื่องอำนาจของพระรัตนตรัย เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าสามารถกำจัดปัดเป่า ความทุกข์ให้หมดไปได้แล้วการอธิษฐาน อ้อนวอน ชาวพุทธก็สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระรัตนตรัยเหมือนกัน หรือต่อหลวงปู่หลวงตาที่เคารพนับถือให้ท่านมาช่วย ลักษณะของการเคารพนับถือก็เป็นเหมือนกับ คาทอลิกเหมือนกับคริสเตียนเหมือนกัน แต่เพียงว่า ไม่ได้เป็นอยู่ในตำแหน่งของกอด